สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขอยู่ที่กกมะพร้าวนะคะ ที่ว่ามีลักษณะคล้ายองค์ปู่พญานาคนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะก็ติดตามมากับเจ้าของที่นะคะ ที่ว่าเพิ่นเคยมาขอโชคลาภอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วได้สองงวดซ้อนติดกัน ได้สองงวดซ้อนติดกันตรงๆเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่ว่าจะเป็นสามตัวหรือว่าสองตัวหรือว่าทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูไปติดตามใกล้ชิดพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่างวดนี้นะคะเจ้าของที่เพิ่นมาขอมาจุดธูปขอนะคะ มาส่องดูให้นะคะ จะได้เป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชมไปกันเลยค่ะ
ยังป่าเราบอกครับผมผู้เพิ่นเคยมาเบิ่งอยู่ตรงต้นมะพร้าวนี่แหละครับเพิ่นว่างวดมันออกเก้าศูนย์ห้าเพิ่นเห็นเป็นห้าเห็นเป็นตัวไหนก็ป้างวดนั้นป้าป้าติ๋ว
อันตอนนั้นเห็น อันศูนย์หาเก้ามันมาออกเก้าหาศูนย์
โอ้มันเห็นเป็นศูนย์ห้าเก้า
มาออก มันมาออกไอ้เก้าศูนย์หา
เก้าศูนย์ห้า
มันกลับกัน
โอ้ยถือไปทั้งสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ ที่ได้เดินทางลงมาเจ้าของนาเพิ่นก็ลงมานำครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็บ่แน่ป้าติ๋วที่แนมเห็นเป็นเลขสามตัวงวดออกเก้าศูนย์ห้านั่นก็ตรงเป๊ะๆสามตัวก็มานำครับมื้อนี้อาจจะได้สามตัวตรงๆไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮารอให้คุณยายเพิ่นขอครับผมให้คุณยายเพิ่นขอให้ป้าติ๋วหรือว่าเจ้าของที่นาเพิ่นส่องเมืองให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นเป็นตัวใดก็อาจจะได้สามตัวสองตัวก็บ่แน่ครับผมเพราะว่าเพิ่นเคยให้ตามเจ้าของที่นาเพิ่นบอกว่านังเทื่อมาเลี้ยงงัวซื่อๆครับเพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นก็ย่างมามาหดเอาน้ำมาหดจังซี่นะครับ มาลดต้นมะพร้าวตรงที่มีหงอนคล้ายๆพญานาคนี่เพิ่นก็แนมเห็นเป็นตัวเลขขึ้นเลยครับท่านผู้ชม ได้สองงวดสามงวดซ้อนๆกันครับผม
เออเอาเข้าไป
เนาะเดี๋ยวเฮาถ่ายเบิ่งน้ำเพิ่นอีกแป๊บหนึงครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว สีห่อนเป็นตัว
อย่าหยานเพิ่นโห
อืมตัวล่ะ
ที่ว่าแม่
เอาเรื่องหารบอกฮะ
หามันออกศูนย์หานั่นก็มาออกหาเก่าแน่นอนได้ๆกันที่ว่า
แมน
ที่แม่คือหาสิบบาท
อืม
อันขุนถามเพิ่นหัวไปบอกอันข้าเจ้าจนว่าข้าเจ้าได้ซื้อรถปิกอัพนี่บอกว่าก็ดี
โอ้
อัน
บ่
อันอันถามอันขันหัวอันไปบอกอันถ้าอูดจนว่าเขาได้ซื้อรถปิกอัพเป็นคัน
โอ้ยบอกว่าคนคิงลูกครับท่านผู้ชมเนาะ
ไม่ใช่บอกว่า เนี่ยพระเยซูคนขาวๆอันเขาเจ้านำมาถามอันแม่ยายจันแม่ยายจะหุ่นจังไดว่าซั่นโอ้ก็แม่ยายคนนั้นจะอันที่จะเว้าหุ่นสวดส่งว่านั่นบ่
อืมนำไปบอกเขาเจ้าครับท่านผู้ชมเป็นเพิ่นเป็นเจ้าของที่นานะครับท่านผู้ชมเป็นเมียพ่อใหญ่ เป็นคุณยายเป็นคุณตา ไปบอกเขาเจ้าจนได้ซื้อรถปิกอัพคิดเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็เป็นคนชื่นชอบทางนี้อยู่ครับท่านผู้ชม
แม่ถ่ายจ้ะน่ะแม่เบิ่งเบิ่ง
เอาให้ให้ป้านะเพิ่นเข้ามาเบิ่งป้าติ๋วมาส่องเบิ่งก่อนน่ะ
มันก็ท่าด้วย
ผู้เคยได้สามตัวนั่นลองส่องเบิ่งสักก่อน
อ่า ต้องถือว่าสตาอยู่อยู่ไว้ท่าอิหยังเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดให้เห็นอยู่
เออ
เด้อแม่นางเลย
นี่ข้าว่างอย่างนี้
โศกให้มันลูกหลานนะเด้อลูกหลานมาขอโศกขอมันเลย
ข้าแม่นี่
ขอตัวดี
เออเออข้าลวกเออ
ละวันมาเบิ่งกันนะละวัน มาเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย แปดเจ็ดอีก
หึ
ข้อยก็เห็นเลขแปดนะแต่ว่าให้เจ้ามาเบิ่งน่ะ
โอ้ยว่าสิตัวเดียวกันแต่วันนี้ครับ
นี่เด็กแปด
อืม
นี่ก็แปดอีกก็เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางผุนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ทางนี้อาจจะมองไม่เห็นครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางผุนครับท่านผู้ชม
มันตัวหน่อยเนาะนั่นเด็กแปด
ใช้ตรงไหนก่อนนะวัน
นี่มาเบิ่งมาข้างๆแม่แล้วนี่เห็นคักนี่เด็กแปดอยู่ตัวเดียวนี่ นี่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 แม่ว่าว่าตัวเอียงนี่ นี่เด็กแปดคักคัก
เดี๋ยวพาไปหามุมเบิ่งดีๆครับท่านผู้ชม โอ้นี่เลขแปดข้างบนนี่บ่แม่นบ่
แม่นแปดนี่คักคัก
นี่แม่นบ่
นี่เด็กเด็กแปดนี่
นี่แม่นบ่
ไปละแม่
เอาอันนี้นะวัน
มาซื้อละวันจ้ะ
แม่
สี่เบิ่งป้าลองลองปิดไฟตัวนี้เบิ่งไฟเอาไฟผมนี่ก็ได้
มันเด็กแปดนี่ดิ นี่แม่ไปก็เห็นนี่ นี่นี่เด็กแปดนี่
ตรงไงเนาะละวันเนาะ
แปดแม่น
อืม
นั่นดิ นี่นี่นี่เวลาส่องนี่สิเนาะ นี่ดิแม่นี่นี่เด็กแปด
อืม
แต่เมื่อนี้มัน แต่บางทีตัวนี้เป็นเด็กเกต
อืม
แม่ว่าบ่ แต่เด็กแปดนี่อยู่ตัวเดียวเนาะ
เห็นเลขแปดนะสัตว์เออเห็นเลขแปดนะสัตว์แท้
เด็กแปดนี่อยู่ตัวเดียวนี่นี่คือเด็กเกตนี่ตัวนี้
อืมอืม
แม่นอยู่
อืม แปดนี่สัตว์แท้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
แม่น
ผมแนมมุมนี่ผมเห็นเลขแปดอยู่ว่างนี่ได้บัดนี้
อ่ะมึงจ้ะ
นี่ผมผมเห็นอยู่มุมนี่โทษเด้อ ส่วนตัวพอเที่ยงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่เห็นบ่เลขแปดเป็นตัวใหญ่เลยวางนี่นี่ครับนี่เห็นบ่ นี่จะอยู่ตรงนี้เลยนี่
นี่ดิตัวเดียวเลยนี่ดิ
แม่นโคโลอยู่นี่เลยนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับนี่ท่านผู้ชมนี่นี่เลขแปดตัวบักใหญ่เลยนี่ เห็นเป็นเลขแปดตัวบักใหญ่เลยอยู่นี่
นี่เด็กเจ็ด เด็กแปดเป็นที่ตัวเดียวเด็กเจ็ดอยู่ขาย
อืม
นี่คือเสียมเป็นเด็กสามตัว
เบิ่งไฟจะส่องไหมเบิ่งนะมันไฟเจ้าคือจังเห็นสัตว์
นี่เด่น
ตาบ่ดีบ่
นี่เด็กแปด
เออ
ถามว่าหวัด
โอ้ยเด็กแปดคือสัตว์แต่เนาะ
หืม
ถามว่าหวัดก่อนนี่เขาถือสามตัวเลย
แปดนี่สัตว์แน่ โอ้ยแปดเจ็ดคือละวันนั่นแหละอัน
แปดเจ็ดหกเบะถ้า
มาหันแปดตัวบางใหญ่บาทนี่บาทนี่มันเป็นเด็กแปดมันเบิ่งเบิ่งไฟตัวนี้มันเป็นแปดแปดแปดตัวน้อยๆอย่างบาทนะ
นี่เด็กแปดนี่ นี่เด็กแปดนี่ตัวนี้
อื
เออ
นี่เด็กเจ็ดกับผลหก
ม
เออเจ็ดอยู่ไกลเนาะ
โอ
แม่น
เอ้อ
นี่ดิ นี่เด็กแปด
หัวก็ได้ตัวเดียวกันค่ะคือ
เป็นเจ็ด ถามว่าหวัดก่อนนี่มันถือสามตัวแปดเจ็ดหก
ตัวนั้นฮะ ตัวนั้นเคยก็เห็นบ่อันนี้ก็เห็นเด็กแปดใส่ด้วยกันตัวนั้น
อ่ะ นี่ซองยังสิเห็นคักๆนี่
เออ
นี่เด็กแปดตัวนี้นี่
เออ เออ นั่นเด็กเจ็ดนั่นเนาะเออ
นี่เจ็ด <laughs> ทั้งไตอันอันหางเด็กเจ็ดนี่เด็กหก
อืม
นั่น
พอเห็นแปดเจ็ดน่ะ
แม่เห็นอยู่บ่
อืม
อืมเขาก็เห็นหู
เห็นอยู่โอ้สาธุเด้อแม่นางเอ้ย
นั่นเด้ ว่าจะเป็นเห็นคักคนนะยัง
หลายตา
ยังยังไปทางไหนส่องไปทางไหนก็ยังเห็นคัก
เอามาเอาภาษา
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะเจ้าของที่นากับคุณป้าผู้เพิ่นเห็นอีหยังก่อศูนย์หาเก้าบ่งวดนั้น
จ้ะ
ศูนย์หาเก้างวดมันออกเก้าศูนย์หานะครับท่านผู้ชมเพิ่นเห็นเป็นแปดเจ็ดครับอยู่นี่แปดเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่เพิ่นขออยู่พ้นปวกกันครับทุกท่านผู้ชมเนาะ เป็นหยังต้องมาขอตรงนี้อีกเพราะว่าเพิ่นเคยได้ตรงนี้ครับพอเที่ยงเลยให้เจ้าของที่หน้าเพิ่นคุณน้าเจ้าของที่หน้าเพิ่นลองขอเบิ่งว่าขอตรงจุดนี้เบิ่ง มันจะเห็นเป็นตัวเดียวกันบอกกับปรากฏว่าเออแม่นความคือพอเที่ยงคิดอีหลีครับท่านผู้ชมถ้าเพิ่นจะให้พอเที่ยงคิดว่าน่าจะเป็นเลขตัวเดียวกันกับปรากฏว่าไม่เห็นแปดเจ็ดครับผมอยู่นี่เนาะแปดเจ็ด เอาเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆครับท่านผู้ชมมันเป็นจังไดน้องกล่องเป็นคือจังบ่โฟกัสให้นี่แหม
นี่เดียว นี่เด็กแปด นี่ อันนี้เจ็ดเด็กหกอยู่ในวงเดียวกัน
อืม แปดเจ็ดเด้อครับท่านผู้ชมเนี่ยเบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่เป็นสีแห้งคักนั่นแหละนั่นื
อ ม
เห็นบ่แม่ นั่น
เห็นแปดกับสัตว์เจ็ดกับสัตว์ อืมแต่ว่าอย่าอย่าจะสิตัวลูกหลานได้ให้แม่นแม่นเด้อแม่นคือไอ้ไอ้ตอนนั้น ศูนย์
ยางว่าซื่อๆก็เห็นขึ้นเป็นอันนั้นเนาะ
เออศูนย์หาเก่านะ
ศูนย์ห้า
เออ
ศูนย์หาเก่า
เก้าออกเก้าศูนย์ห้าเนาะ
เออยางมาแดดๆบ่ได้ท่ายัง
แม่นแม่นเก้าศูนย์หา
อืมเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะ
คือว่าละเก้า
พอเที่ยงสิส่องให้เบิ่งไกลๆครับ
คืออยู่บ่ล่ะ
ฮะ
จะคือบ่
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปส่องอีกไกลๆก่อนครับท่านผู้ชมมันเป็นลายแหมมันเป็นคล้ายๆเป็นของฟางตาเดี๋ยวพอเที่ยงส่องเบิ่งไกลๆเนาะ
อันเคยว่าเบิ่งกลางเว้นได้เหงื่อแตกเหงื่อแตนแลนไปบอกผัว
เก้านะ
เออตรงนี้ชัดเจนนะบัดนี้โอ้เลขแปดชัดเจนนี่ละแปดเจ็ดเนาะ
อืม
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมตรงที่คุณนาเพิ่นส่องไฟให้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแนมเห็นคือเพิ่นบอกบ่ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแปดเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชมจะเห็นแตกต่างกะอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันเด้อ เพราะว่าคนอื่นแนมบ่เห็นเนาะอาจจะได้โชคได้ลาภไปนำกันเนาะครับผมเนาะ เจ้าของที่นาเพิ่นบอกเห็นเป็นแปดเจ็ดครับผมเห็นตัวเดียวกันกับที่ไปขออยู่ต้น ต้นสะเดาพ่นปวกครับผม แต่ว่าแต่เก่านี่นวันมาได้มาได้อยู่
นี่นะต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวนี่แม่นบ่
แม่น
พอเพิ่นออกไข่ๆจอมไข่ๆคือจะงอนงอนของพญานาคนะครับท่านผู้ชมเนาะ งอนปูศรีสุโธหรืองอน ของพญานาคล่ะครับผม
มันก็โกงคือก่อนมันก็โกงกันนั่นล่ะคือ
แม่นอีหลีเนาะนวันเนาะ
นั่นเด้
ข่อยเห็นเป็นแปดเจ็ดหกคือจะว่าเนาะเลขหก
เป็นยันบ่เห็นว่าอยู่
แต่
มันสิ
อันที่ไปหางเลขเจ็ดนั่น
เลขหกมันสิไปเออมันสิหันหัวไปจังซี่เนาะ
เออ
มันหันหัวขึ้นจังซี่นี่แหม
นั่นเลขแปดอยู่ตัวเดียวเลขเจ็ด
ตอนตอนจะเห็นอัน
นี่ครับท่านผู้ชมนี่เลขแปดนี่แหม
ศูนย์หาไอ้อัน
เลขแปดเลขเจ็ดเลขหก
ตอนจะเห็นนั่นอัน
แม่น
เลขหกนี่คล้ายๆว่านอนน่ะนะครับท่านผู้ชมบ่ได้ตั้งขึ้นคือหมู่
ศูนย์อันหาเก้านั่นก็เห็นอยู่ลำต้นมันเด้
อืมท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่ครับเบิ่งเอาเด้อพระเจ้าสิจ้องให้เบิ่งโดนๆเนาะ
บ่ นั่นเด้
เออชัดเจนไว้บ่นี่
งวดลองหันบ่จะได้ห้าสิบบาท
งวดก่อนพูน
บ่
งวดบางหันข่อยข่อยบ่ได้ข่อยซื้อหาเจ็ดมันบ่ออกมันข่อยได้อยู่เลขลาวแต่ข่อยบ่ได้เลขใหญ่ข่อยซื้อเลขลาว ข่อยซื้อเลขลาวมันออกเลขลาว เจ็ดเจ็ดสองจังบ่จังจังบ่ได้ซื้อแต่ออกเลขลาวคือกัน
โอ้ชัดเจนแห้งครับท่านผู้ชมเนาะมันขึ้นให้เห็นชัดแห้งมื้อนี้แหม
เลขหกมันนอนแปดแล้วก็เจ็ดแล้วเลขหกมันนอน
แม่นเลขหก เลขหกนั่นนอน เบิ่งเอาเด้อครับแปดเจ็ดหกเพิ่นว่าซั่น
ซื้อในเฟซเขาเจ้าว่าแล้วเจ้า ซื้อ น้องอ่อน ซื้อในเฟซข่อยบ่เขาซื้อให้
มันออกมันซื้อมาแต่
แพ็คคู่กับแปดเจ็ด
มันที่อันบริน มันซื้อเนี่ย
อิหยัง
โอ้ย
โอ้ชัดเจนครับชัดเจนแห้ง มาออกอยู่ในนี่ออกออกชัดเจนแห้ง
เมื่อหน้าแล้วสิโปรดใช้ลูกหลานบัดนี้แล้วลูกหลานช่วงนี้ ลำบากลำบนหากินหาอยากบ่ได้
แม่นซื้อใส่กันกับอยู่ จอมโพนต้นสะเดากับบ่หลายตัวหรอกครับท่านผู้ชมอยู่หันจะเป็นแปดเจ็ดสองอยู่นี่เป็นแปดเจ็ดหกเนาะ
หามาใช้ก็บ่ได้
แม่น
เราก็บ่บ่บ่หลายครับผม ใครสิมักแปดเจ็ดสองก็แล้วแต่สิมักแปดเจ็ดหกก็ตามแต่ครับผมเนาะพองวดที่ผ่านมาออกแปดหกเจ็ดเนาะ อาจจะเป็นแปดเจ็ดเก้าอย่างสี่ก็ได้ได้นะวัน
อันหัวบ่
เออเลขหกกับเลขเก้ามันสามารถตั้งใส่กันได้ได้ครับเพิ่นตั้งขึ้นให้เป็นเลขเก้าก็ได้เป็นเลขหกก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ยังว่าหันขึ้นหันลงเอา
เออ
อืม
มันเป็นแปดเจ็ดเก้าก็ได้ เพราะว่ามันสามารถตั้งขึ้นได้ สิหันเป็นเลขหกก็ได้หันเป็นเลขเก้าก็ได้
เก้าเจ็ดแปดแต่ก็ได้แม่นบ่ล่ะนั่นนี่
แมน
ไล่ขึ้นไปตรงที่
แมนเป็นเก้าเจ็ดแปดจังสี่ก็ได้
นั่นเด้เด็กหกเด็กเจ็ดเด็กแปดแต่เด็กแปดนี่ขึ้นอยู่เทิง
แมน
แปดแต่ก็เจ็ดเด็กหก
กับพิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงกะแกมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางประจำงวดของวันที่
โอ้ตายโชคให้หมานเด้อ
หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมไปมากกระจัดคัดกระเบิงเพื่อความสนุกสนานเนาะแต่ว่าพอเที่ยงเห็นนี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับอาจจะเป็น
ตาหาเงินหาทองเด้อ ตาหาเงินหาทองเด้อเอาให้โชคให้หมาน
เก้าเจ็ดแปดหรือว่าแปดเจ็ดเก้าอย่างสี่ก็ได้ครับท่านผู้ชมเพราะพอเที่ยงบ่คิดว่า ถ้าเป็นแปดเจ็ดหกนี่ก็จะบังเอิญหลายเติบละครับถึงจะมานํกันอีกเนาะ
ถูกแดง
เพราะว่างวดที่ผ่านมันออกแปดหกเจ็ดก็จริงอยู่ครับแต่ว่าก็จะมาครบสามตัวนี่ยากครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะเพราะเที่ยงก็บอกสู่ฟังซื่อๆครับผม แปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าหรือว่าเก้าเจ็ดแปดสีนะครับท่านผู้ชม โอ้เห็นชัดเนาะ
อืม
ขึ้นแบบให้เห็นแบบชัดๆเลยสมขอเลยไม่ใหญ่ขอว่าเอาแบบโตชัดๆเลยว่าสันเห็นชัดเจนแห้งครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นสิได้อืม
เพิ่นสิโพดสิผายงวดนี่ล่ะครับท่านผู้ชมจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันกับงวดนี่ล่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเด้อครับแปดเจ็ดเก้าหรือว่าเก้าเจ็ดแปดเนาะ หรือว่าหกเจ็ดแปดจังสี่บอกครับท่านผู้ชม พิจารณาเองเนาะ
หา